ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สมบัติ เวชกามา ตำแหน่งปัจจุบัน คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ สำเร็จการศึกษาในสาขาการบริหารการศึกษา ของมหาวิทยาลัยนเรศวร จากการที่ผมได้มาศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรแห่งนี้ ผมดีใจและภูมิใจมาก สิ่งที่ได้รับนี้ผมได้นำเอาความรู้องค์ความรู้ต่างๆ แล้วก็ สิ่งที่ครูบาอาจารย์นั้นได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้นำไปใช้ในการพัฒนาองค์กร แล้วก็นำชื่อเสียงมาสู่ในการพัฒนา สถาบันของผมเอง อย่างเช่นการได้รับ รางวัลบุคคลตัวอย่างแห่งปีในระดับชาติจากองคมนตรี แล้วก็ได้รับรางวัลระดับชาติในรางวัล การบริหารจัดการองค์กร แล้วก็การพัฒนาสร้างสรรค์ในระดับชาติ ซึ่งได้รับจากองคมนตรี แล้วก็หลายๆรางวัล สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้ชี้ให้เห็นว่า มหาลัยแห่งนี้ได้สร้างคนแล้วก็พัฒนา ลูกศิษย์มากมายหลากหลาย แล้วก็นำสู่การพัฒนาองค์กร ซึ่งในศาสตร์สาขาที่ผมเรียนในเรื่องของการบริหารการศึกษาแห่งนี้ได้เอานำมาใช้แล้วก็พัฒนาองค์กรจนมีชื่อเสียงในณปัจจุบันนี้ ผมมีความภูมิใจและก็ดีใจอย่างมากนะครับที่ได้มาศึกษาในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ ตลอดระยะเวลาที่ได้เข้ามาศึกษานี้นะครับ ได้นำความรู้ต่างๆนะครับ แล้วก็มาพัฒนาอย่างที่ได้เรียนให้ทราบนะครับมหาวิทยาลัยแห่งนี้สร้างคนสร้างงาน สร้างหลายสิ่งหลายอย่าง สิ่งสำคัญก็คือ ผลิตบัณฑิตมีคุณภาพ แล้วก็บัณฑิตหลากหลายรุ่นที่สำเร็จการศึกษาไปนั้น ได้นำความรู้ไปพัฒนาสู่สังคม พัฒนาท้องถิ่น และสำคัญที่สุดก็คือไปพัฒนาชาติ นี่คือความภาคภูมิใจที่อยากจะฝากกับศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน แล้วก็ศิษย์ที่กำลังจะมีในอนาคตนี้นะครับ ได้รับรู้ว่าท่านนะครับได้มาศึกษาในมหาวิทยาลัยนี้นั้นนะครับ ขอให้ท่านนั้นมีความภาคภูมิใจแล้วก็ชื่นชม ในสิ่งที่ท่านได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็ขอให้ ศิษย์ทุกๆคนนะครับ หรือว่านักศึกษาใหม่ ที่มีความมุ่งมั่นที่เข้ามาศึกษานี้นะครับ ก็ประสบความสำเร็จนำความรู้ต่างๆไปใช้นะครับ ที่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษาให้ สุดท้ายนี้ผมขอกราบขอบพระคุณ ท่านครูบาอาจารย์ทุกๆท่านที่ได้ให้ความรู้ จนกระทั่งนะครับ เรา มี หน้าที่การงาน และก็หลายสิ่งหลายอย่างมาจนทุกวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงขอบคุณครับ